สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตำบักหุ่งกันที่สวนนะครับ วันนี้น้าเอ็กซ์จะให้แม่บ้านตำให้กินนะครับผม
บะเตะมาได้แจกเลย มันทายเลย
พกกันมาแบบนี้เลยนะครับ สดๆหลังบ้านครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายครับลม โกรก ในบ้านทำส้มตำครับ มาเล่นในสวนครับวันนี้ ร้อนหยุดวันหยุด มีอะไรทำกัน พักผ่อนหย่อนใจในสวน บรรยากาศร่มรื่น แต่ข้างนอกแดดนะแดดจะแรงนิดนึงครับร้อนข้างนอก เข้าอยู่ในร่ม เอามะละกอต้นนี้นะครับเมื่อกี้เอามา ลูกกำลัง จะขึ้นโต นี่ก็ ให้มามุงสแลมนะครับสแลม ปลูกต้น กระชายไว้ ร้อนครับ ปลูกไว้กิน ร้อนร้อน บรรยากาศก็เย็นดีครับลมพัด นกตัวเล็กตัวน้อยก็มากินลูกไม้ข้างบนนะครับ ลมก็พัด โกกเย็นดีนะครับลม บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม อีกสองต้นกำลังโต ต้นนี้ก็โตเหมือนกัน นกอยู่บนข้างบนหัวผมครับ 3-4 ตัว มากินลูกไม้